ในการเริ่มงานใหม่มักเป็นเวลาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วย แต่สำหรับท่านหลุยส์ แอนโตนิโอ ตาเก พระคาร์ดินัลชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ ต้องเรียนรู้มากกว่าปกติทั่วไป เนื่องจากในเวลาที่ท่านย้ายมากรุงโรม เพื่อรับหน้าที่สมณมนตรีเจ้ากระทรวงประกาศพระวรสารสู่ปวงชน หลังจากเป็นพระอัครสังฆราชแห่งมะนิลาเป็นเวลา 9 ปี ในเดือนแรกที่มาถึงก็มีการประกาศมาตรการการปิดพื้นที่ในประเทศอิตาลี และการควบคุมการเดินทางทั่วโลก เนื่องจากวิกฤตโรคระบาดไวรัสโคโรนา ท่านตาเกลจึงต้องทำงานอยู่ในบ้านพัก ที่วิทยาลัยของสันตสำนักสำหรับนักศึกษาชาวฟิลิปปินส์ ท่านกล่าวว่า
พ่อรู้สึกปลอดภัยที่นี่ และกลุ่มนักศึกษาที่นี่ก็ต้อนรับพ่ออย่างดี ทั้งชาวฟิลิปปินส์ ชาวเอเชีย และชาวแอฟริกา พ่อหวังว่าการที่พ่ออยู่ที่นี่จะทำให้สมณกระทรวงประกาศพระวรสารสู่ปวงชน อยู่ใกล้ๆพวกเขาด้วย เพราะประเทศและสังฆมณฑลของพวกเขาล้วนอยู่ในการดูแลของกระทรวงนี้
ท่านตาเกลร่วมถวายบูชาขอบพระคุณทุกเช้า พร้อมกับบรรดาพระสงฆ์นักศึกษา และในวันอาทิตย์ท่านจะเป็นประธานในพิธีและเป็นผู้เทศน์ โดยมีการถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊ก ซึ่งมีผู้ติดตามหลายพันคนทั่วโลก
เมื่อย้ายมารับหน้าที่ระดับสากลที่กรุงโรมในช่วงมาตรการปิดพื้นที่ พ่อรู้สึกยำเกรงต่อกิจการอันน่าพิศวงของพระเจ้า พ่อภาวนาและไตร่ตรองถึงเรื่องนี้ พ่อรู้สึกเหมือนกำลังได้รับการอบรมอีกครั้ง ว่าสภาวะความตึงเครียด นั้นมีพลังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างท้องถิ่นและสากล การตอบสนองต่อวิกฤตโรคระบาดของชาวโลก แสดงให้เห็นถึงโอกาสของการร่วมมือและความสามัคคีปองดองกันในระดับโลก พ่อเห็นถึงความเป็นไปได้ในการประกาศพระวรสาร ซึ่งคริสตชนคาทอลิกทั้งบรรดาพระสงฆ์เขตอภิบาลต่างๆ และบรรดาพระสังฆราชกำลังดำเนินการโดยใช้เทคโนโลยีสื่อสังคม ในช่วงเวลาที่ต้องจัดให้มีบูชาขอบพระคุณและการประชุม โดยไม่มีตัวบุคคลเข้าร่วม พ่อรู้สึกชื่นชมกับบทบาทของครอบครัวที่ได้รับการรื้อฟื้นความสำคัญขึ้นอีกครั้ง บทบาทของโรงเรียน บทบาทของชุมชนกลุ่มย่อยต่างๆ ที่เป็นกำลังในการประกาศพระวรสาร พิธีกรรม ผู้อภิบาล และนักบวช ต่างได้รับการรื้อฟื้นบทบาทขึ้นด้วยพลังของการแพร่ธรรม
ท่านตาเกลต้องปฏิบัติภารกิจของท่านโดยอยู่ในบ้านพัก ตามมาตรการ Work from Home ไม่ใช่เพียงในงานหน้าที่สมณมนตรี แต่ยังคงทำงานในฐานะประธานคาริตัสสากลด้วย ซึ่งเป็นศูนย์กลางงานด้านสังคมและงานเมตตาจิตของพระศาสนจักรคาทอลิกที่มีเครือข่ายในประเทศต่างๆทั่วโลก งานทั้งสองจะไปด้วยกันอย่างไร ท่านตาเกลจะประเมินดูหลังจากผ่านไปสักระยะหนึ่ง แต่ท่านได้กล่าวว่า
ส่วนมาก ประเทศที่ขึ้นกับงานของสมณกระทรวงประกาศพระวรสารสู่ปวงชน ก็เป็นประเทศที่องค์กรคาริตัสทำงานอยู่ด้วย เราต้องไม่ลืมว่าในหลายส่วนของโลก โดยเฉพาะในกลุ่มชนที่ไม่ใช่คริสตชน การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ดำเนินการโดยคาริตัส มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการได้พบและรู้จักกับองค์พระเยซูเจ้า ได้พบพระวรสารและรู้จักกับพระศาสนจักร การประกาศพระวรสารและงานเมตตาจิตต้องดำเนินไปด้วยกัน และในช่วงเวลานี้ที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องโรคระบาด ในเวลาเดียวกัน เราควรคำนึงไตร่ตรองและภาวนากับประสบการณ์เหล่านี้ เพื่อจะได้พบความหมายสำหรับตัวเราเอง ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต
นี่คือบางประเด็นที่ท่านตาเกลไตร่ตรอง คือ
1. เป็นความจริงที่เศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบอย่างมาก รูปแบบใหม่ของความยากจนกำลังเกิดขึ้น ซึ่งเราควรเตรียมตัวเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้เหล่านี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการหาผลประโยชน์และการใช้ความรุนแรงในรูปแบบต่างๆ การแสดงความเห็นอกเห็นใจกัน ที่เราก็พอจะได้เห็นบ้างแล้ว จำเป็นต้องสนับสนุนให้มีมากขึ้นในอนาคต หลังจากวิกฤตโรคระบาดนี้ 2. เราได้มีประสบการณ์กับพลังของการติดต่อสัมพันธ์กันทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การดำเนินการด้านการศึกษาเล่าเรียน การประชุม การแลกเปลี่ยนทางวิทยาการ การให้ความช่วยเหลือบรรเทาใจเบื้องต้น อารมณ์ขัน และงานศิลปะ ต่างได้รับการประคับประคองโดยการติดต่อสัมพันธ์กันของมนุษย์ในรูปแบบใหม่ที่สร้างสรรค์ เรายังสามารถเก็บเกี่ยวและพัฒนาผลประโยชน์เพื่อความดีส่วนรวม 3. เราอาจเริ่มคุ้นเคยกับการเว้นระยะห่างทางกาย แล้วสูญเสียความสัมพันธ์กันในสังคมและมนุษยธรรม เราควรระวังอย่าให้การปิดพื้นที่ การกักตัว และการเว้นระยะห่าง กลายเป็นการแยกตัว การเมินเฉย และอคติ 4. พูดแบบประชดประชัน โรคระบาดไวรัสโคโรนาทำให้อากาศบริสุทธิ์มากขึ้น ท้องฟ้าสดใส มือก็สะอาด ถนนและบ้านเรือนก็ปลอดภัย โรคร้ายทำให้เราประพฤติตนด้วยความรับผิดชอบมากขึ้น ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อชุมชน และต่อสิ่งแวดล้อม พ่อหวังว่าเมื่อโรคระบาดนี้หมดไป ความประพฤติของเรายังคงดีต่อไปด้วย 5. เมื่อวัดต่างๆจำเป็นต้องปิด หลายคนได้เข้าใจมากขึ้นว่าความเชื่อและการภาวนาสำคัญกับชีวิตเรา โรคร้ายเป็นกระจกส่องให้เราเห็นความเปราะบางอ่อนแอของเรา ความจำกัดและความไม่รู้จักพอ นี่เป็นเรื่องน่าอายสำหรับคนบ้าที่บ้าไปกับความเย่อหยิ่ง การหลงตัวเอง แต่เราต้องจดจำวิกฤตโรคระบาดนี้ เพื่อเตือนเราให้สุภาพถ่อมตน และมีความหวังอยู่เสมอ